ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ OPPO A สามแปด ครับ เขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ OPPO เลยนะครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน กลางๆนะครับ มาพร้อมกับราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในคลิปนี้ผมจะนำเข้ามาลอง test การชาร์จให้ดูนะครับ เรามาดูกันว่าชาร์จ สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC เนี่ยกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องผมเล่นจนแบบเครื่องดับไปเลยนะครับ การชาร์จแบบแบตเตอรี่กลับไปให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจเจ้า OPPO A สามแปด อยู่แล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต set up สายก่อนนะครับ โอเคครับ ผม set up สายเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า ขออนุญาตกดจับเวลาครับผม ตัวสายตัวหัวเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มาจากกล่องนะครับ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่เขาแถมมาจากโรงงานนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะ แต่ว่าเจ้า OPPO A สามแปด เนี่ยสิ่งหนึ่งที่คือเขาเป็นจุดเด่นเลยก็คือเขาให้ชาร์จมา สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC เลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน กลางๆ ที่ได้ตัวสเปคการชาร์จมาดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ย โอ้โห กว่าผมจะเล่นจนเครื่องหมดนะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผม เพราะว่าแบตเตอรี่อึดมากครับตัวนี้ ราคาค่าตัว ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สเปคก็ได้หน้าจอมาที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับผม มาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นจอที่สู้แสงได้ดีมากๆเลยนะครับ ใครที่ใช้งานในที่กลางแจ้งเนาะ ก็ผมแนะนำให้ปรับหน้าจอไว้ประมาณกลางหลอดแล้วกันนะครับ ก็เนี่ยครับ ปรับกลางหลอดก็ยังแบบใสสว่างชัดเจนดีอยู่นะครับ ยังเห็นได้ชัดเจนอยู่ดีอยู่เนาะ แล้วก็เป็นจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวชิปที่ได้มาจะเป็นตัว MediaTek Helio จี แปดสิบห้า นะครับผม แล้วก็ Ram สี่ กิก บวกเพิ่มได้อีก สี่ กิก หน่วยความจำเนี่ยให้ความจุมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้าน กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านครับ มาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องที่เนี่ยครับ ขอบเป็นเหลี่ยม ฝาหลังก็เป็นเทคโนโลยี OPPO Go นะครับผม ก็ทำออกมาได้สวยนะครับ แบตเตอรี่ที่เรา test กันในครั้งนี้ก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับชาร์จ สามสิบสาม วัตต์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ ถ้าชาร์จแบตเตอรี่ให้กลับไปเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ตอนนี้แบตเตอรี่เรามาที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าจะเล่นแบบเอ้ยให้แบตเตอรี่มันขึ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้มันไม่ได้เนาะ มันก็เหลือหนึ่งแล้วเล่นไปสักพักมันก็จะบังคับปิดแล้วอย่างเงี้ยครับผม ก็เป็นความไอเป็นความปลอดภัยของเขาแหละครับเนาะ โอเคครับผมนะขออนุญาตชาร์จไปจนใกล้จะเต็มแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูเนาะตอนที่มันเต็มอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่กับเจ้า OPPO A สามแปด ชาร์จ สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC ครับ ตอนนี้เราก็ชาร์จแบตได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ใช้เวลามาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สามสิบสาม นาทีนะครับ เต็ม หนึ่งร้อย แล้ว SuperVOOC สามสิบสาม วัตต์ครับ ขออนุญาตกดหยุดแล้วกัน ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะสำหรับเจ้า OPPO A สามแปด นะครับ จากเปิดเครื่องไม่ติดเลยมาจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผม ผมชาร์จไว้ สิบ นาทีแรกเนี่ยได้แบตเตอรี่กลับมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบ นาทีได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ นาทีได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงสำหรับการชาร์จไฟจากเปิดไม่ติดจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยได้แบตเตอรี่กลับมา เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ จาก ศูนย์ จนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ หกสิบแปด นาที หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบแปด นาทีนะครับ แล้วก็จากเปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบ มาจนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งร้อย เนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าคนที่แบบมีธุระเร่งด่วนเลยเนี่ยชาร์จสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะก็ได้แบตเตอรี่กลับมา เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ใช้งานได้ยาวนานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยครับจาก แบตหมดเกลี้ยงเลยจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สามสิบสาม นาทีนะครับสำหรับเจ้า OPPO A สามแปด ครับผมก็โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ